สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษวันนี้ช่องกลิ่นนี่ชาแนลก็จะนำเสนอดาวมฤตยู ซึ่งจะย้ายในวันที่ 8 มีนาคม 2566 เข้าสู่ราศีพฤกษ์ 7 ปีเต็มเลยนะคะ จะส่งผลอย่างไรบ้างกับชาวลัคนาราศีเมษซึ่งในช่วงจังหวะที่ผ่านมา 7 ปีเต็มนั้นที่ดาวมฤตยูได้ทับตัวทับตนชาวลัคนาราศีเมษอยู่นั้นทำให้ชาวลัคนาราศีเมษมีการฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคมาหลากหลายเรื่องราวเลยนะคะมีการปรับตัวตนมีการพัฒนาตัวตนขึ้นมาใหม่มีการบางคนนะคะในเรื่องของคู่ครองคนรักปัตตานีก็มีการเลิกร้างเลิกราหย่าร้างกันเนื่องจากว่าดาวมฤตยูเข้าสู่เรือนตัวตนแล้วก็เล็งอยู่กับภพปัตตานีคู่ครองคนรักบางคนก็มีการที่แยกทางกันไปเลยนะคะ และบางคนก็มีเรื่องการเปลี่ยนงานเปลี่ยนที่อยู่อาศัยบางคนก็มีความเจ็บป่วยซึ่งมีหลากหลายเรื่องราวเลยที่ดาวมฤตยูเข้ามาทับตัวตนซึ่งดาวมฤตยูนั้นเป็นดาว อากาศธาตุครองราศีกุมธาตุลมเพศหญิงมฤตยูแปลว่าความตายการพลัดพรากหรือนักค้นคว้านักวิทยาศาสตร์นักปราชญ์นักดาราศาสตร์อวกาศโหราศาสตร์ การนำวิถีทางใหม่ๆอนาคตอันไกลต่างประเทศกฎข้อบังคับ ความก้าวหน้าการเคลื่อนไหวของสาธารณะ การบริหารงานแบบใหม่ผู้ร่วมชีวิตเครดิตอุบายการกำจัดการเปลี่ยนแปลงการปรับปรุงโรคเรื้อรังอุบัติเหตุถ้าเป็นคนก็รูปร่างท้วมตาพองมีเขี้ยว ศีรษะบางหรือโหนกใจง่ายผิวขาวผมหยิก นะคะนั่นก็คือลักษณะของดาวมฤตยูซึ่งมีทั้งด้านดีและด้านไม่ค่อยดีนะคะ เป็นดาว ที่ใครๆเขาเรียกว่าเป็นดาวอาเพศนะคะแต่ในด้านดีๆนั้นก็เป็นดาวนวัตกรรมใหม่ๆที่นำเทคโนโลยีใหม่ๆมาสู่โลกของชาวลัคนาราศีเมษชาวลัคนาราศีเมษนั้นเป็นดวงเดียวกับดวงเมืองและดวงโลกด้วยนะคะ ลัคนาราศีเมษนั้นก็เป็นดาวธาตุไฟต้นธาตุด้วยนะคะ มีรูปร่างสันทัดสง่าในตากลมเล็กผิวดำแดงหน้าเหลี่ยมมักใจร้อนกล้าหาญกล้าได้กล้าเสียชอบศึกษาค้นคว้าและชอบเดินทางใจร้อน คล่องแคล่วว่องไวเพราะว่ามีสัญลักษณ์เป็นรูปแพะหรือแกะภูเขาที่ชอบท่องเที่ยวขึ้นบนที่สูงไม่กลัวนะคะ เป็นคนที่ดื้อเอาแต่ใจแล้วก็จะเอาอะไรก็เอาให้ได้ในสมัยเด็กๆนะคะในสมัยวัยรุ่นก็เหมือนกันนะคะเป็นลักษณะที่ชอบที่จะเสี่ยงไปในที่ต่างๆไม่กลัวเลยแล้วก็จะทำอะไรก็จะทำให้ได้ดั่งใจเป็นคนคล่องแคล่วว่องไวนะคะ โกรธง่ายหายเร็วแสดงออกทางสีหน้าชัดเจนแต่ก็จะหายไวนะคะแล้วก็ไม่ค่อยคิดมากชอบสนุกสนาน ชอบในเรื่องของความจริงใจนะคะชอบ คนที่จริงใจคนไหนมีเล่ห์เหลี่ยมเข้ามาก็จะดูออกแล้วก็จะไม่ชอบ คบค้ากับคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมนะคะดูออกแล้วก็จะพยายามหลีกตัวออกห่างจากคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมมีความจริงใจจริงจังแล้วก็เป็นคนที่ สู้กับชีวิตนะคะเป็นคนที่ไม่ค่อยหยุดนิ่งอยู่กับที่ชอบที่จะหาอะไรใหม่ๆศึกษาค้นคว้าอยู่เสมอนะคะ เป็นคนที่ทันโลกทันเหตุการณ์และชอบเป็นผู้นำนะคะไม่ชอบให้ใครมาสั่งไม่ใครมาควบคุมการทำงานนะคะ ชอบที่จะทำงานแบบอิสระไม่ขึ้นไปใต้การบังคับบัญชาของใครใครมาจู้จี้จุกจิกก็ไม่ชอบนะคะชอบให้สั่งครั้งเดียวแล้วก็อย่ามาจู้จี้จุกจิกอย่ามาตาม ทำด้วยความเต็มใจแล้วก็จะทำเองทำด้วยความคิดของตนเองเป็นใหญ่นะคะ ซึ่งในวันที่ 8 มีนาคม 2566 นั้น ดาวมฤตยูจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภในเรือนกระดุมพระการเงินของชาวลัคนาราศีเมษและก็ดวงเมืองดวงโลกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นดาวมฤตยูก็จะเข้าไปอยู่ในราศีพฤษภเป็นเวลา 7 ปีเต็ม ซึ่งในเวลา 7 ปีเต็มในเรือนของกระดุมพระการเงินรายได้รายจ่ายของชาวลัคนาราศีเมษก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีเมษเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่นำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาใช้ในเรื่องของการเงินนวัตกรรมเกี่ยวกับเทคโนโลยีจะนำกลับมาใช้กับดวงเมืองและดวงโลกด้วยเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษก็จะโดนไปด้วยเพราะว่าเป็นดวงเดียวกับดวงเมืองและดวงโลกนะคะจะมีการปรับปรุงมีการเปลี่ยนแปลงจะมีการ เพราะฉะนั้นในช่วง 7 ปีข้างหน้าต่อไปนี้ชาวลัคนาราศีเมษจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลยในเรื่องของการเงินคนที่ไม่มีเงินอาจจะกลับกลายเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีก็ได้ด้วยส่วนคนที่รวยอยู่แล้วมีเงินมีทรัพย์สมบัติมีทรัพย์สินมากมายก็อาจจะกลับกลายเป็นคนที่หมดเนื้อหมดตัวหรือล้มละลายก็ได้ด้วยอยู่ที่บุญบารมีของแต่ละคนนะคะเพราะว่าเรื่องการเงินนั้นดาวมฤตยูเป็นดาวที่พลิกโผพลิกผันมาอยู่ในภพการเงินแล้วก็เล็งอยู่กับภพของมรณะหมายถึงอาจจะมีรายจ่ายมากด้วยก็ได้เช่นกันเพราะว่ามรณะหมายถึงรายจ่ายหรือมรดกก็บางคนที่มีบุญวาสนาก็อาจจะได้รับมรดกก้อนใหญ่ก้อนโตใน7ปีนั้นหรืออาจจะมีการที่ต้องเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเดินทางท่องเที่ยวไปทั่วโลกหรือไปต่างประเทศจังหวัดต่างๆในแดนไกลๆนะคะมรณะหมายถึงการเดินทางแล้วก็เป็นการเจ็บป่วยก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะก็อาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของความเจ็บป่วยหรืออาจจะมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศี เมษส่วนในเรื่องของความรักนั้นเมื่อดาวมฤตยูได้ย้ายออกไปแล้วก็จะทำให้มีความรักที่สุขสดใสขึ้นชาวลัคนาราศีเมษก็จะมีความรักที่ดีๆขึ้นคนที่ไม่มีคู่ก็อาจจะพบเจอคู่คนที่มีความจริงจังและจริงใจเข้ามาสู่ชีวิตนะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะมีการปรองดองกันมากขึ้นมีความสุขกันมากขึ้นเพราะว่าไม่ได้ทับอยู่กับตัวตนของชาวลัคนาราศีเมษแล้วออกจากการเล็งจากดาวปัตตานิคู่ครองคนรักแต่อย่างไรก็ตามนะคะ ดาวมฤตยูเขาเข้าไปอยู่ในราศีพฤษภซึ่งมีดาวพระศุกร์เป็นเจ้าของเรือนซึ่งดาวมฤตยูนั้นจะมีคู่ศัตรูที่ให้โทษไม่ว่าจะเป็นการเกาะกลุ่มกันหรือโคจรดึงกันนั้นซึ่งดาวคู่ศัตรูของดาวมฤตยูนั้นก็ได้แก่ดาวอาทิตย์ดาวอังคารดาวเสาร์ดาวราหูแล้วก็ดาวพระศุกร์ถ้าใครมีดาวเหล่านี้อยู่ในราศีพฤษภในพื้นดวงเดิมนะคะก็ระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าจะทำให้ชีวิตหักเหอย่างรุนแรงอาจจะได้รับอุบัติเหตุหรือผ่าตัดครั้งใหญ่หรือล้มละลายชนิดที่คาดไม่ถึงก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะต้องไปดูดวงดาวพื้นดวงเดิมของแต่ละคนนะคะว่าใน ลัคนาราศีเมษนั้นที่ราศีพฤษภนั้นมีดาวพื้นดวงเดิมของแต่ละคนนั้นมีดาวอาทิตย์หรือว่ามีดาว อังคารดาวเสาร์ดาวราหูหรือดาวพระศุกร์อยู่ในพื้นดวงเดิมหรือไม่นะคะแต่ถ้าไม่มีดวงดาวเหล่านี้อยู่ในพื้นดวงเดิมในราศีพฤษภก็จะส่งผลในด้านดีเสียส่วนมากนะคะอาจจะมีการพลิกโผพลิกผันให้กับกลายเป็นคนที่มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตมีความสุขมีการเงินมากมายมีโชคลาภมีคู่ครองที่ดีเข้ามาสู่ชีวิตก็ได้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ การดูของแม่หมอนั้นเป็นการดูแบบภาพรวมเท่านั้นไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงหรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างต้องดูดวงดาวพื้นดวงเดิมของแต่ละคนประกอบด้วยใครสนใจจะดูดวงส่วนตัวมีคำอธิบายใต้คลิปหรือจะแอดไลน์เบอร์โทรไลน์ ID ที่ให้ไว้หรือจะสแกน QR Code ที่ให้ไว้ตามหน้าจอนี้สำหรับคลิปของแม่หมอตอนนี้มี Super Thanks แล้วนะคะใครต้องการให้กำลังใจแม่หมอ อยากจะขอบคุณแม่หมอก็มี Super Thanks ขอบคุณอยู่ใต้คลิปนี้นะคะเข้าไปกดได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ